เอานี่ผมพูดตามหน้าข่าวเนาะ จริงๆมีคนหลายคนนะที่ผมได้พูดกับคนใกล้ชิดเนาะ หลายคนแล้วก็พูดกับลูกศิษย์ เอายกตัวอย่างผู้หญิงท่านหนึ่ง ที่เขาเป็นดาราเก่าช่องเจ็ดสมมุติ ผมไม่เคยรู้จักเนาะแต่ผมสัมผัสได้ว่ามีปัญหา สิ่งหนึ่งที่ผมบอกคุณผู้หญิงทุกคนนะว่าอย่าทำหน้าผากอย่าทำจมูกอย่าทำปากอย่าทำคาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเมื่อไหร่ทำความหมายคือทำเกี่ยวกับการฉีดฉีดฟิลเลอร์หรือว่าเติมเติมอะไรก็แล้วแต่ หรือตัดปากอะไรเงี้ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันไม่ดี ผมก็พูดเยอะกว่านี้ไม่ได้เนาะมันคือปัญหาของอนาคตเรื่องของสุขภาพเรื่องของการเสียชื่อเสียงเรื่องของการเขาเรียกว่าสิ้นเนื้อประดาตัวหรือถูกกฎหมายหรือติดคุก หรือถึงขั้นตายแบบผิดปกติ อันนี้เกิดขึ้น ฉะนั้นยกตัวอย่างมีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งแล้วก็มีแฟน แล้วก็ผมเคยเห็นหน้าในในโทรทัศน์เนาะ แล้วเขาก็มีความมั่งคั่งความร่ำรวยหลายคน ก็ผมบอกว่าคนคนนี้ต้องโดนแน่นอนเลย เพราะว่ามันผิดปกติ เพราะว่าเรื่องของการทำศัลยกรรมมันบอกถึงว่าหรือใบหน้าของคนเนี่ยมันบอกถึงว่าเขาเนี่ยเกี่ยวข้องยาเสพติดสิ่งผิดกฎหมายเช่นเว็บการพนันหรือว่าเอ่อเอ่อฉ้อโกงหรืออะไรเงี้ยมันจะบอก แล้วมันก็เกิดขึ้น แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ นี่อีก อีกคนนึงที่ผมเห็น ก็เป็นข่าวนะวันนี้นะผมไม่ได้อยู่ดีมาพูดคือแบบมากล่าวหาผมพูดตามเนื้อข่าวแล้วกัน บางคนก็บอกเป็นไฮโซอะไรเงี้ยเนาะผมก็เห็นเป็นคุณผู้ชายเนาะคือพอเราเห็นเนี่ยเรารู้ว่าเขามีจุดพลังงานที่เสียอยู่ ผมไม่ได้พูดถึงว่าเป็นคนดีไม่ดี คนเลว คนผิดกฎหมายหรือคนถูกกฎหมายไม่เกี่ยวนะครับผมพูดตามหน้าข่าว ฉะนั้นเนี่ยขนาดมีฐานันดรมีฐานะที่ดี ที่เกิดจากพ่อแม่เกิดจากใครก็ช่างแต่มันอยู่ที่พฤติกรรมชีวิตของเรา สามแม่ลูกต้องหนีออกจากประเทศหรือต้อง ต้องโดนศาล พิพากษา เพราะความร่ำรวยที่ผิดปกติ ความรวยมันดีอยู่แล้วล่ะทุกคนก็อยากรวยอยากหมดหนี้หมดสินแต่สิ่งที่ผมพูดและผมแนะนำคุณผู้ชมคือ รวยแบบเงียบๆรวยแบบถูกกฎหมายรวยแบบพลังงาน ฉะนั้น บ้านเลขที่หนึ่งตัวเลขไปติดหน้าบ้าน แล้วใช้ลมหายใจโพเพทัสไปกระตุ้น ขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาว ไปติดที่หน้าบ้านติดที่หน้าทำงานติดที่หน้าห้องห้องพัก คอนโดอพาร์ตเมนต์ หรือว่าที่สำนักงานหรือว่าร้านอาหารตัวเอง ชีวิตจะได้ดีขึ้น ชีวิตจะได้สำเร็จแล้วมันไม่ได้แค่เรา คนทั้งบ้าน ถ้าติดที่บริษัทก็คนทั้งบริษัท ถ้าเราอยากจะเจริญก้าวหน้า ฉะนั้นอย่าไปคิดว่า คนรวย จะไม่มี ข้อผิดพลาดคนจนจะไม่มีข้อผิดพลาด หลายคนที่ร่ำรวยเป็นอภิมหาเศรษฐีในไทย ชอบไปอยู่ที่อังกฤษกัน หรือหลายคนที่มีชื่อเสียงหรือทำหน้าที่เป็นข้าราชการ ต้องไปอยู่ที่อังกฤษกัน เพราะว่าโกงเพราะทำผิดกฎหมาย ฉะนั้นเราเห็นหน้าข่าว เราอยากจะมีความสุข ง่ายๆไม่ต้องไปทำให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่ต้องไปทำให้ตัวเองเกิดข้อพิพาท กับใครหรือว่ากฎหมาย เพียงแค่มีหนึ่งตัวเลขเปลี่ยนชีวิตผมก็มี ผมมีเลขหนึ่งติดที่หน้าบ้านตัวเอง ชีวิตผมก็เปลี่ยน คุณผู้ชมมีหนึ่งตัวเลขมันจะเปลี่ยนชีวิตแต่นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ฉะนั้นบ้านเลขที่ทุกหลังเวลาผมทำนายคำทำนายดวงเนี่ยตัวเลขตัวสุดท้ายมันบอกความหมายจริงๆแล้วถ้าเรารู้ว่ามันคือจุดอ่อน เราต้องไปปิดจุดอ่อน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเขียน